งัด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 
จะให้คำแนะนำเธออย่าเชียร์ผัวฉัน เธอไว้ดีเธอจะไปผูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะคะ โอ้ยเสียงสางเยสู เพิ่นสูหลีกัน วันนี้สาวปีมาอยู่กับน้องนะคะ เพราะว่าพ่อได้มาช่วยกันเทปูนนะคะ เทปูนทำลานสเก็ตบอร์ดให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเขาโซเหลอีหยังกัน
ฉันจะเทปูนในโรงช้าง เอาโอ้ยหัวขั้นแถวก็อยู่ธนาคารมือไผ่ลั่นข่อยเป่าพิมพ์
เออสร้างบ่อยากอายกันเนาะคนบักอยางหลายแหม
ข่อยเป่าพิมพ์มาว่า มันเทในโรงช้างบ่
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะห้องมือเฮ็ดหยังบ่ต้องเอามือห้องดอก
เดี๋ยวจะพาไปสร้างที่แพ็ค
โอเค โอเค
โทรบอกนะ
ตอนนี้เราวางแผ่นเมดก่อนนะคะ วางแผ่นเมด
คิวก็แสดงรถใหญ่มาเลยแล้ว
บุ้ยตายืนนี่กินขาดเลยเนาะ
พ่อแดดจักเทียค่ะ
<laughs> ตากแดดค่ะ ตากแดด <laughs> ตากในโตค่ะ พอหมุน
เทกี่เซนพ่อ 5 เซนบอก
นี่นะคะ ตอกวางแผ่นเมดนะคะ วางแผ่นเมดก่อน
บ่ลูกเขาใหญ่ไปหนาแม่อันลูกเขาใหญ่ไปหนา
จ้าบ่ได้นอนไปหนา
โอ้ยหอดใหญ่ไปหนาปานได้สร้างโรงเรียนอีกหลังนึงแล้ว
เต็มทางเลยค่ะ พอดีเลยพุ่น เต็มทางเลย
แม่ตายเดี๋ยวก็ลูกแม่อุ้มบุญโอ้
โอ้พอเสียเพิ่นต่อน้ำอยู่ด้วยกันนี่แผนกต่อน้ำ
แม่ป้าอยู่นี่แม่พันธุ์
อันนี้แผนกวางแผ่นเมด
แม่นก็แม่นเอาไว้สองอันเหลือจนรุ่น
นั่นเห็นบ่
โอ้มวนพี่เดือนเลยพี่เดือน
ผมว่าผมจะไปอีกผมอัน
พี่เดือนนอนเล่นนะคะ
ใช่
แล้วอันที่
ส่วนเด็กๆนะคะนู่นเด็กๆกินหญ้านะคะ เออเอามาให้น้องกินน้ำน้องๆมืด <laughs> เออเดี๋ยวเรารอเวลารถปูนมานะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะไปสั่งปูนก่อน รถปูนบ่ทันมาดอกค่ะเพิ่นโซหลีกันถ่ากันแล้วจากว่าได้สร้างมาจากไสดอกนี่
มีแต่สร้างไง
สร้างไง
สร้างไงมืด
สร้างมาจากยโสสร้างมาจากยโสด้วยค่ะนี่
เอ๊ะมันสิม่วนกลับได้
จ้ะ
อีบ่ได้รักไกลเพิ่นไปอีก ใส่อยู่ใส่
โอ้ยเนาะ ข่อยก็เมื่อยนำหมู่เจ้าอยู่
สร้างไงบอกว่าอยากจะเนาะ
เออ เนาะ สร้างใหญ่เขายังบ่อันนี้เลย อันสร้างทางนี้ล่ะพากันโซเลกันอยู่
FC บอกว่าพ่อดาวบ่ต้องจ้างสร้างดอกหาพ่อได้แกล้งมาเฮ็ดโลดว่าซั่น
ก็เออก็ดีละบัดนี้บ่ได้แกล้งมาแล้วบัดนี้ <laughs>
สร้างมันเถอะ
ทั้งช่างเขาเถอะแล้วก็ช่างยโสนะคะ
เห็นบ่นี่มืออาชีพปราบปูนนั่น
นี่ นี่
เดี๋ยวถือมึง
เตรียมมาให้แล้วนี่ เออเอาลองเบิ่งพูดอะพูดอะเออเฮ็ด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 เออแอวนะแม่แอวดีๆนะแม่โอ้ย ปาดปูนกับเฮ็ดแอวดีๆหั่นตัว ปูนมันจังสิงาม เด็กน้อยมาเล่นก็สิได้เต้นม่วนๆ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนมาเทปูนนะคะ ไปสั่งปูนก่อนค่ะ
ทิปตัวนี้นะเครื่องใหม่เนาะ
เอาติอันนั้นนะ
เอาเครื่องใหม่
ต้องพูดสูงสุดเด้อแน่แน่แน่
เครื่องใหม่มันบาง
แน่เดี๋ยวลุงสิบอกให้เอาทั้งคุณเป็นอาจารย์บดีตี
อันนี้สูงเลยทั้งนี้
นี่แล้ว ตัวนี้ เออเอามาระดับน้ำมาเลย
เอาโอเคเอาเสื้อน้องเอาเสื้อน้องเอา
เที่ยงนี้ เอา
มันมือกับอะไรที่พี่น้องเอ้ย
บ่ ซ้ำรถปูน
ได้อยู่ได้อยู่เทียรถปูนสิมาบ่าย 2ผุนรถปูนมา
พี่รุ่นเฮ็ดเป็นอยู่น่ะ
เพราะว่าอย่ามันแตกเนาะ
มันแต่เมียก็ไปเฮ็ดงานนี่
โอ้น้ำยิ่งมันพอดีเลย
หนาปานนี่หาคิวสิพ่อบ่คัน
เอามาครับพี่อาเล็ก
ฮะ
นาแล้ว
แม่
หนาปานนี่หาคิวสิพ่อบ่
พี่อาเล็กเพิ่นว่าเพิ่นเอาเพิ่นให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
เอาลงอีก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วัดระดับน้ำนะคะ
ไม่ดี
แล้วก็เอาน้ำลดดินไว้ให้แน่นนะคะ
เอาลงอีกแค่หน่อยก็บ่
รอปูนนะคะ ปูนบ่าย 2นะคะบ่ายโมงถึงบ่าย 2นะคะ ปูน เพิ่งไปสั่งมา
มีแต่สร้างใหญ่ๆ
ฮะยังก่อนแม่แกด
มีแต่สร้างใหญ่ๆสร้างน้อยบ่มี
มีแตาทางใหญ่ๆเออสร้างหน่อยหายาก
หายากมีแต่สร้างใหญ่หมด
บ่หนูละว่ามีแตาสร้างหน่อยเด้นี่สร้างใหญ่หายากอยู่เด้นี่สร้างใหญ่มีอยู่ผู้เดียวนี่ เออนี่ เออนั่นเอาว่าจังไดเฮ็ดจังไดพ่อพริก ตอกดีๆเด้อล่ะเอามือกันได้
หัวกันนั่นน่ะคนหัวมันสิลุกไปใส่หน้าผากกันนี่ยากอีก
ก้อนเหล็กครับก้อนเหล็ก
พอแล้ว ตอกคักตอกนี่
นั่น
งามสั่งไงมาแล้วมัน
เออ โอ้ จักสิเอาสร้างใดเนาะ
บอกคอยว่าหาใน YouTube ดีกว่า
<laughs> ไอ้หยังเกาะ
ไปถามสั่งเขาใน YouTube
โอ้สร้างใน YouTube <laughs> กด Google เข้าไปเลย
แมน พิมพ์เข้าไปเลยเขาวัดระดับจังได
มันเฮ็ดยาก
เฮ็ดหยัง
เอามาจังได เออเอา
แกเอาใส่ลักนั่นล่ะนั่นใส่ลักเลยนั่น
โอ้สร้างเอ้ยประทันแล้วสิสร้างเอ้ยมาเถาะสร้างแท้
แกเอาไม้
เตียนล่ะ
เป็นคนจับ
เออ
อันนี้สิเป็นคนหา
เออคนจับปัญหา
ใช่ล่ะ
โอ้
น้ำมันเป็นตอน
เอาแว่นตาบ่ เอาแว่นตาบ่
ได้บ่
เออมันขี้บ่
เอาเลยเอานี่เอา
เฮ้ยยังล่ะ
ตีตะปูดิแซม
ฮะ
ตีตะปูตีตะปู
สายมองไหนครับ
เจ้าเห็นบ่น้ำนี่นี่นี่
น้ำเห็นอยู่น้ำ
เออเดี๋ยวเราเอาตีเอาซื้อน้ำนั่น
เอาแล้วบัดนี้สิเทจังใดบัดนี้
เดี๋ยว เอา
ผุ่นบ่ได้เด้นั่น
แม่เดี๋ยวบ่ผมมัน ว่าหันบ่ทันได้จับติบ่มันบ่ได้ไหน แกจับมาว่าผม
อาตะปูออกไหมบ่ทันได้เพิ่นว่า โอ้ยสิได้เทบ่มื้อนี้
เอาเจ้าใจไว้เจ้าจับดีแล้ว
ตาเจ๊กไปหยัง
เจ้าสั่ง
วิศวกรมาสั่งโอ้ย เดือดปวด วัดระดับน้ำเต็มวัดหมดเลยนะครับ
เอาไปเอาเออ เออนั่น เออนั่นก็มันก็บ่ได้ขึ้นหลักพ่อใหญ่พิษได้บัดนี้มันก็มาอยู่ในแบบตัวนี้พี่
บ่เจ้า
พี่
เออเดี๋ยวเจ้ากันหาเนี่ยมันเนาะ
เอานิ่งๆว่าทางคุณเขาได้แล้ว
เออเจ้าให้มันต่ำเออ
น้ำนิ่งอยู่
เออนั่นแหละ
นิ่งๆนิ่ง
ไม่ใช่นี่มันนี่มันฉีดง่าย
ๆโอ้ย สร้างหมู่นี่จักสร้างอีหยังดอกเด้อนี่อย่าหาจ้างเยียกเทียเด้อสร้างหมู่นี่
โอ้ยอันจับกังนะดูนะครับ FC จับกังดู ดูตอนที่เขาจับจอบนะครับ
<laughs> ลีลาเนาะ
งานนะครับ
เพิ่นเบิ่งแอวยาวๆพุ่นอะ
แอวลั่นปัดลั่นปัด
คนหูกับ
แอวมันลั่น
ตายมูคอย
เพิ่นอะ
เสียงดังปัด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 
ข้าวหอม รอปูนนะคะ รอปูนค่ะ
พ่อก็ถือกล่องทางนี้
ตอนนี้รถปูนมาแล้วนะจ๊ะรถปูนมาแล้ว
แกนใส่
ขับเป็นบ่ล่ะ
เอามาใส่ออกข้างหลังเด้อไปตัดน้อยใส่จัง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลรถถอยอ้อยพระเจ๊กถอยรถให้กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ในกระเป๋า
หาคิวด้วยค่ะนี่ ระดับค่ะระดับสูง10 กว่าเส้น ตอนนี้กำลัง บรรเลง มัดซอยกันอยู่ค่ะ
จะสั่งมาจากคิว
หาคิวหาคิว สั่งหาคิวฟัง
มันง่ายแค่
คนเนาะ คนยำแห้งไว้
ไปมันต้นชั่วโมง
โอ้กระจกไง
ย่านผัวบ่ได้เฮ็ดงานย่านผัวบ่ได้เฮ็ดงาน
เวลานั้นก็กับขวดขวด
ย่านพ่อเติงบ่มีงานเฮ็ดนะหมูแม่อันก็เลยฟ้าว <laughs>
บัดนี้ยังอยู่เล็กอัน
เด้อยันฝนมายันฝนมาเทมาแล้วนะฟัง
บ้านเขาเติมมาหอดสามคนครับ
โอ้อันนี้3คิวก่อน
3คิวครึ่ง
3คิวครึ่งบัดนี้ก็เหลืออยู่อัน3 4 5
เหลืออีกคิวครึ่ง
เหลืออีกคิวครึ่ง โอ้อันขีดให้เฒ่าพ่อใหญ่อันเสียน้ำเงินนั่งอยู่ข้างล่างแน่นี่แล้วว่าเราฮ้อน อยากได้น้ำว่าซั่นว่า
อย่างนี้นั่งให้ดังพยาพิก
นั่งทาน้ำพุ่น
เออพอ
ใส่หมองเกาไว้
มันอันเล็กนั่งลาดถึงบน
สร้างซะสร้างซะ
ฮะ ตั้งซะ
เอาเตรียมตัว
เตรียมตัวเคารพธงชาติ
เตรียมโตเอาปากไปตรง
เอาพี่บอกว่าครับเขาบอกว่าห้องกลางๆในเดี๋ยว คุณสุภกัดเจ้าสิพยาพิกของเราคุณ
บอกคุณบอกบอกบอกไปเจ๊กเอาบอกมาแน่ หินบอก
มันเคยถึงตีหินบอก อิฐบอกบ่ถึงมันสูงมันต้องค้นจับไว้ เออนั่นล่ะคือแล้ว
ทะลุเด้อถ้าเบิ่งเด้อบ่เสีย
ค่อยๆล่ะเนาะค่อยๆค่อย
อย่าปล่อยแห้งเด้อลูกพี่ ญาติแม่งอันนั้นทะลุ
ๆอ้าวไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
ที่ต้มที่ป้องไส้เอาปูนที่ป้องไส้กล้องได้
ไม่เกิดโอ้
พูดสิจะพูดสิ
เปิดปากอ่าวมาแล้ว ปากอ่าวไหลมาแล้ว ใช่ล่ะ คือบ่ไหลจักเทีย
เอาทุกอย่างออกแน่
เนาะถุงยางกระเบาออกโว้ย
ยางกับว่าตัว
ตะแมนย่านมันติดปูนติ
เป็นวิศวะได้สร้างสรรค์
สร้างสะโอ้เบิ่งถุงยางกระเบาออกพี่น้องเอ้ยย่านมันเปื้อนปูน อุ้ยเนาะ โอ้ย ตกผากเอ้ย มาได้ขวัญกุ๊กกิ๊ก เฮ้ย ข่อยละตกใจเบิด
ขณะนี้บ่จ้างดอก
บ่ไหว บ่ไหวเนาะ แม่แก๊ดเนาะ เป็นตาเป็นหัวใจวายยังวะ
ย่างกินไปน้ำแน่
เป็นตาหัวใจวาย
ปล่อยเลยเด้อ เขาปล่อยแล้วเด้อ
เออ ปล่อยเลย ปล่อยเลย
เขาว่า
เออ ล้างน้ำก่อนพี่
อ่ะ จุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำ
เอาใส่ ใส่สักอันนี้ก็ได้เลย
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาน้ำอีกบ่ เอาน้ำอีกบ่ เหนียวอยู่ น้ำอีก
มาแล้ว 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 มาแล้ว
โอ้ แข้งลงเบิดแล้ว
บ่ดอก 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 เอฟซีบอกว่าบ่ต้องจ้างช่าง แข่งนะพวกเหนียวหมด
ข่อยคิดว่าหาคิดว่าพ่อดอกให้ที่มาเลย มาเลย หาคิดว่าพ่อแก่ เด้ มาไหลไปน่ะเด้
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อันช่างใหญ่เฮากับอันเอาสามเหลี่ยมไปอาบน้ำอยู่ค่ะ
ต้องไปตีกันแล้วหัวหน้า บ่แม่นดอก
โอ้ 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 ปาดก้นมาตันวะ
มานี่ดีกว่าลุง
ม่วนคักเนาะ เพิ่นบ่ว่าเพิ่นเมื่อยซ้ำ เพิ่นม่วน
ไปบ่ได้ ไปเฮ็ดหยัง
เออ เออ แอวดีแต่ว่า เออ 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 ผู้ใดย่องขึ้นแท้ๆ เด้อจ้า เอ้ย เอ้ย
มันสิฆ่าเสานั่นเด้อน่ะ
เอาเหล็กออก
คือบอกกับบุญให้หลานนี่นะ ไอ้อุ้ยนะ กับบุญให้หลาน
เอาไว้เอา โอ้ย โอ้ย ถุงเท้า ตีนกับบางไงบางถุงเท้า
โอ้ย บ่คือกับบ่คือ เขาให้ตั้งลายหนึ่ง ตัวเราไปตั้งลายหนึ่ง
เออ ไปเก็บของคุณ
ตอนนี้พ่อควานนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เออ บ่ต้องได้หาอันจ้างยากเลยนี่ ดำปึดเลยคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราไปตามต่อกันคลิปวิดีโอหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ